สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้นะครับตัว Simulation Wokwi นะครับ แล้วก็ใช้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ต่อเซ็นเซอร์ PIR Motion Detector อ่าจากรูปนะครับ รูปตัวนี้นะครับ เป็นโมดูลที่ขายในท้องตลาดทั่วไป โดยมีตัว tuning สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้จูน timer delay นะครับ เมื่อมีการ detect เจอนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น sense ตัวจูน sense นะครับ ก็คือค่าความไวนะ ค่าความไวของการตรวจจับนะครับ เมื่อมีการตรวจจับเจอแล้วนะครับ ก็จะมีการหน่วงเวลาไว้จากที่เราตั้งนะครับว่าเออไปกี่อีกกี่วินาทีเพื่อจะเพื่อจะเปลี่ยนสถานะหรือการเปลี่ยนไป detect หรือตรวจจับรอบใหม่นะครับสำหรับตัว jumper นะครับ เอาไว้เป็นตัวจ่ายสัญญาณออกมาว่าจะเป็นจ่ายพันออกมาเป็นบวก หรือจ่ายออกมาเป็นลบนะครับ เพื่อในช่วยในการ detect หรือช่วยในการเขียนโปรแกรม แต่เมื่อเราเอาไปต่อกับตัว microcontroller นะครับ เราก็สามารถมาแก้ในตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ ตัว PIR Motion Detector นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับความร้อน ดังนั้นนะครับ เมื่อใช้ในเวเมื่อใช้ในเวลากลางวันเนี่ย มักก็จะมีปัญหานะครับ เมื่ออยู่ในท่ามกลางแสงแดดเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับมั่วนะครับ รวนขึ้นมานะครับ ซึ่งอาจจะมีผลให้ตัววงจรของเรานะครับทำงานมั่วนะครับ อย่างเช่นเราเห็นในโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์นะจะตรวจจับเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ โดยอาศัยวัดแรงดันจากตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าตอนนี้เป็นกลางวันกลางคืนนะครับ เมื่อกลางคืนเราก็จะตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้มาใช้เซ็นเซอร์ PIR นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนโปรแกรมกันเลยครับนะครับ นี่คือตัววงจรนะครับพี่สืบได้มีการต่อนะครับ จอแบบ ไอ ทู ซี ไว้หนึ่งตัวนะครับ จอเนี่ยก็จะมีต่อขา เอส ดี เอ นะครับ เอส ดี เอ เนี่ยก็จะต่อขา ยี่สิบเอ็ด ของตัว อี พี สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ เอส ซี แอล ก็จะต่อขา ยี่สิบสอง ของ อี พี สามสิบสอง เช่นกันเลย ต่อกับ เอส ซี แอล นะครับ จะต่อขา ยี่สิบสอง ของ อี พี สามสิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็แรงดันเนี่ยเราก็จะใช้ไฟ V in หรือถ้า อี พี สามสิบสอง ตัวไหนมี ห้า โวลต์ก็ต่อ ห้า โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อกาวมานะครับ ตัว PIR sensor ก็เหมือนกันครับ ขั้วบวกก็ต่อกับ วี ซี ซี ห้า โวลต์ได้เลย ตัวขั้วลบนะครับก็ต่อกาวนะครับ ตัว Digital Detect หรือตัวขาหรือตัวขา Detect นะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อขา ดี สิบห้า นะครับ นี่ตัวนี้ ดี สิบห้า ก่อนจะเริ่มเขียนโปรแกรมน้องๆ ก็ต้องดึง library ก่อนนะครับ ในตัว library ที่เราใช้วันนี้ก็มี สอง ตัวนะครับ ก็คือ จี เอฟ เอ็กซ์ กับ เอส เอส ดี หนึ่ง สามศูนย์หก นะครับ สองตัวนี้ก็จะเป็นเป็น library เกี่ยวกับจอนะครับนี่ครับเกี่ยวกับจอเนาะตัว Y เนี่ยเราใช้ ไอ ทู ซี เนาะเราก็ต้องดึง Y เข้ามาด้วยนะครับอ่าเราก็จะมี define พี อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือการเซตค่าเราก็จะมี define พี อาร์ สิบห้า นะครับ โดยโดยที่เราเรียกใช้ในโปรแกรมก็เป็น พี อาร์ เนาะแล้วก็ค่าที่เก็บไว้ก็เป็น สิบห้า นะครับ มีเอาเรามีการกำหนดนะครับเอ่อเกี่ยวกับจอนะครับ เป็น Adafruit เอ เอส ดี หนึ่งสามศูนย์หก ขนาดความละเอียดจอ แล้วก็ตัวจอเนี่ยต่อกับ ไอ ทู ซี หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม นะครับ เราก็มากำหนดตรงนี้นะครับ เวลาได้ใช้ในโปรแกรมก็เป็นคำว่า display จากนั้นก็บรรทัดที่ หก เนี่ยก็มีการประกาศตัวแปรนะครับชนิด integer นะครับ ชื่อตัวแปรก็คือ v นะครับ ค่าเริ่มต้นคือเท่ากับ ศูนย์ นะเรามาดูโหมด setup ก่อนนะครับ โหมด setup ก็จะมีการ serial print นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ PIR mode แล้วก็ pin mode นะครับ pin mode แล้วก็เอา define ตรงนี้มาประกาศใน pin mode นะครับ โดยให้เป็น input นะครับ ก็คือตัว PIR เป็นเซนเซอร์เนาะ รับเข้ามาก็เป็น input ครับ จากนั้นก็มี serial print นะครับ แสดงคำว่า hello นะครับ ep สามสิบสอง จากนั้นนะครับก็เราก็กำหนด display begin นะครับ ตัว display begin ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการกำหนดเริ่มใช้ตัวจอนะครับ แล้วก็ตัว address จอก็คือ ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ซี นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาเข้าใน loop กันดีกว่า ใน loop เนี่ยเราจะเขียนไว้ สอง ชุดนะครับ ก็มี if digital read PIR ก็คือถ้ามีการอ่านค่านะครับ อ่านค่าเป็นดิจิตอลนะครับ ที่ขา PIR หรือขา ดี สิบห้า เนี่ย หรือ จี พี ไอ โอ สิบห้า นะครับ เท่ากับเท่ากับ low หรือเป็นศูนย์เนี่ย ให้ตัวแปร v เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แต่ถ้า if นะครับ digital read นะครับ พี อาร์ ก็คือขา สิบห้า เนี่ย เท่ากับ high หรือมีไฟบวกอยู่เนี่ย ให้ตัวแปร v มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็แสดงสถานะออกมานะครับ นี่แสดงสถานะออกมาเรามาเริ่มกันเลยครับ start simulation นะครับ start simulation แล้วเห็นไหมครับ พี อาร์ เท่ากับ ศูนย์ นะ เดี๋ยวผมลองกด simulation motion detection ครับ simulation motion นะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ กลายเป็น หนึ่ง แล้ว เริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วหน่วงเวลาไว้ จากที่เราตั้งไว้ อ่า แล้วก็กลับมาเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ทำงานได้นะครับ อ่า เราลองเอาตัว พี อาร์ เนี่ยมาสั่งงานตัวหลอดไฟกันดีกว่าครับ โดยการบวกนะครับ ใส่หลอดไฟไปหนึ่งหลอด อ่ากลับข้างหลอดไฟนะครับ เพราะว่านี่ตรงนี้ เราก็จะเอาขา ยี่สิบสาม มาสั่งงานปุ๊บอย่างนี้นะครับ กาวเราก็ไปต่อรวมกับกาวสีดำนี้ได้เลยปุ๊บนะครับ เราจะลองดู เราก็ copy define มาเลยครับ แอล อี ดี ยี่สิบสาม เหมือนกันครับ pin mode นะครับ แอล อี ดี มีเป็นมีตอนนี้ แอล อี ดี ก็คือสถานะเป็น output นะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยน แอล อี ดี แอล อี ดี นะครับ output เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับใน if เนี่ยเราก็มาใส่ไปเลยปุ๊บนี่เห็นไหม Digital Write นะครับ เมื่อมีการ detect พี อาร์ เนี่ย Digital Write นะปุ๊บ แอล อี ดี ให้ตัว แอล อี ดี ของเราเนี่ยหลอดไฟ แอล อี ดี ของเราเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็น low ตามสถานะของ พี อาร์ เลยครับ อย่างนี้นะอ่าแล้วก็ copy มา ตรงนี้เหมือนกันครับ enter แล้วก็ digital write แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนจากคำว่า low เป็น high เนาะแค่นี้เองครับอ่าเราลองดู เดี๋ยวขยับ พี อาร์ ลงมาข้างล่างนิดนึงจะได้เห็นง่ายๆปั๊บโอเค start simulation ดูครับ จากนั้นนะครับลองดูนะครับ simulation นะครับ simulate motion ปุ๊บเนี่ยไฟติดแล้วครับ พี อาร์ ก็เป็นหนึ่งเนาะเมื่อคนเดินผ่านไปแล้วปั๊บไฟดับนะครับอ่าลอง start ทีไฟติดครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเอาหลอดไฟนะครับไปสั่งงานพวกไซเรนนะครับหรือออดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเตือนภัยผู้บุกรุกนะครับ หรือเอาไว้ไล่สัตว์นะครับ ที่เข้ามาลุกรานในพื้นที่ของเรานะครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้งานของตัวโปรเจกต์นี้ได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับไอเดียของน้องๆนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับสำหรับน้องๆท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ หรือทักไปทางแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าและอะไหล่ต่างๆนะครับ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่สิบขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย